สวัสดีครับพวกผม Songbycondo กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาสอนโปรวาร์ปจุดเกิด อย่างละเอียดนะครับ แล้วก็แถมให้เป็นโปร มองทำจาก CE นะฮะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก็ทำเหมือนกับคลิปเก่าเลยนะครับ ขั้นแรกก็เปิด CE มา เปลี่ยนเป็น False แล้วก็ปรับเป็น 100 ครับ เลือดเรามีเท่าไหร่ตอนแรกก็ปรับไป First scan แล้วทำให้เลือดลดครับ 44ในสแกน นะครับ พอได้ตรงนี้มาแล้ว กด browse ครับ แล้วไม่ต้องไปเลื่อนขึ้นเลื่อนลงใดๆทั้งสิ้นครับ แล้วดูตรงนี้ครับ มันเป็น 3A ใช่ไหมครับ จำไว้ถ้าอยู่ฝั่งแดงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ 3A ก็ปรับเป็น 39 นะฮะ ถ้าอยู่ฝั่งแดง จำไว้ครับ ถ้าอยู่ฝั่งแดงอ่ะ นะ สมมติว่ามันเป็น 3A คลิปเก่าของผมอยู่ฝั่งแดงเหมือนกันนะฮะ มันเป็น F2 ก็เหลือ F1 อันนี้เป็น 3A แล้วก็ปรับเลย 39 ครับ คือลดมา 1 แต้มนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเราอยู่ฝั่งน้ำเงินแล้วก็ปรับบวกไปฮะ ฝั่งน้ำเงินจะเป็น 39 แล้วก็ปรับบวกเป็น 3A ครับ ใช่ครับ คือถ้าเกิดอยู่ฝั่งแดงปรับลด 1 อยู่ฝั่งน้ำเงินปรับบวก 1 แล้วเราก็มาเซต ค่า hotkey มานะฮะ ทำตามครับ ผมจะรีบสอนฮะ สั้นๆง่ายๆไปเลย แต่ละเอียดครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็นเลข อะไรก็ได้ครับ ตามถนัดผมปรับเป็นเลข 3แล้วเปลี่ยนเป็น 39เราอีกทีแล้วก็ปรับตรงนี้เป็น Q ฮะ ตามถนัดเลยครับจะเป็น F1 F2 ก็ได้ครับ แล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็น 3A ฮะ แล้วมาดูกัน ผมกดเลข 3 แล้ว เอาให้เห็นกันเลย พอกดเลข 3 ปุ๊บ เราจะไปเกิด ฝั่งน้ำเงินครับ นี่ฮะ แล้วพอเกิดฝั่งน้ำเงินมาแล้วเราจะฆ่ามันไม่ได้ฮะ นะฮะ เราฆ่ามันปั๊บมันจะฆ่าไม่ได้ เราต้องกด Q อีกทีฮะ เพื่อจะฆ่ามันได้ฮะ ก็คือปรับให้เป็นค่าเดิมของ เรานั่นเองนะฮะ นะฮะแล้วก็ง่ายๆครับ นะฮะก็ คือมันไม่ยากอะไรมากนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็คือมันก็ทำเป็นโปรมองได้ครับ อันนี้คือฝั่งเรานะฮะเห็นชื่อไหมครับ เรากดเลข3ที่ผมตั้งค่าไปเมื่อกี้นี้ ชื่อเปลี่ยนนะฮะ นะครับไอ้ที่ชื่อสีขาวๆเนี่ยฮะเป็นชื่อของฝั่งน้ำเงินนะฮะเราก็มองไว้ ดูข้างบนนะเป็นชื่อของฝั่งน้ำเงิน นะฮะชื่อของฝั่งน้ำเงินแล้วก็มาละ พอเห็นปุ๊บเราก็ปรับเป็นคิวปั๊บแล้วก็จะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนฮะ นี่ฮะเล็งค่าไว้ มาได้ละ นะฮะ ก็คือง่ายๆครับเหมือนกับโปรมองนั่นเองนะฮะ เนี่ยเลข3เนี่ยผมกดเลข3นะก็จะเป็นชื่อของสีน้ำเงินแล้วก็เกิดฝั่งน้ำเงินกด Q อีกที เนี่ยเราเกิดฝั่งน้ำเงินแล้วเห็นไหมครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ